ฝนตกเจ้า ฝนตก บ้านไผ่ฝนตกของเจ้า วันนี้ดอกไม้ชุ่มชื่นเลยเจ้า ฝนตกมาแล้ว เย็นจังเลย เย็นมากๆ วันนี้บัดต้องได้รดน้ำดอกเจ้า บัดต้องได้รดน้ำดอกไม้เจ้า อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก ปรอยปรอย กบมันก็ร้อง ระงมไปทั่วท้องนา ไม่ใช่ฝนนะคะ ไม่ใช่ฝนเจ้า <laughs> อู้เล่นมาได้เจ้า น้ำพุประดิษฐ์ <laughs> น้ำพุประดิษฐ์เจ้า ฝนยังไม่ตกเลยที่ลำปาง ดอกลีลาวดีนี่บ่ออกดอกเจ้า แล้วใบก็บ่ร่วงเจ้า คงจะเป็นเพราะฮื้อน้ำบ่อยเกินไปเจ้า ก็เตื้อไปถ่ายตามธรรมชาติท่านมัน เปิ้นบ่ค่อยได้ฮื้อน้ำนะเจ้าเนาะ ใบมันเลยร่วงแล้วก็ดอกมันก็เลยออก มาดูบะดาว มาดูมะนาวเจ้า มะนาว มะนาว ดก ดกเหมือนกันเจ้า มะนาวดกดก แต่ต้นปีนี้ ได้ขายไปแล้วนะเจ้าเนาะ ได้ขายไปแล้วร้อยลูก เพราะว่ามีคนมาสั่งไว้นะเจ้าเนาะ ช่วงนี้มันแปลงหน่อยนะเจ้าเนาะมะนาวเนาะ โอ้ลูกนั้นเหลืองแล้วเจ้า ลูกนั้นเหลือง มะนาวนี่ชอบน้ำเจ้า ให้น้ำเยอะๆดีเจ้าช่วงช่วงนี้ก็ เลยให้น้ำเยอะหน่อย ดกขนาดเจ้ามะนาว พื้นที่ก็บ่กว้างเท่าใดเจ้า พื้นที่ที่เป็นพื้นดินมีมีแต่เอี้ยเจ้ามีแต่เอี้ย แล้วก็มีตั้งหน้าบ้านเหียน้อย เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำใส่นะเจ้าเนาะ สายยางนะเจ้าต้องปล่อยน้ำใส่ ใส่มะนาวเจ้าใส่มะนาว เพื่อให้จะ ไปบำรุงเนาะบำรุงต้นนะเจ้าเนาะ ผักตำลึงกำลังจะยืดพื้นที่เจ้า ต้องดึงรากมันออกเจ้าผักตำลึง ผักตำลึงกำลังจะยืดต้นมะนาว ถ่ายตอนเช้าเจ้าอาจจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวต้องหารากมันนะเจ้าเนาะราก รากผักตำลึงเจ้า หารากว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามัน มันขึ้นขึ้นมะนาวนะเจ้า ขึ้นมะนาว คนเมืองฮ้องมะนาว โอ้เห็นแล้วเจ้าเห็นแล้วเจ้า เห็นแล้วเจ้าว่ามันขึ้นตรงนี้เจ้า ผู้ใหญ่ขนาดเจ้า เนี่ยเจ้า ยาก ดูตั้งกินมะนาวเจ้า ได้ขายตัวเจ้า มะนาวกำลังติดผลดก คลิปนี้ปอตะอีนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า